ตีกันคนละเรื่องเลยนะ
โห สวยที่สุดเท่าที่ผมเห็นมาทั้งชีวิต
โหแล้วดีบ้านกลางนี่หูตาปากจมูก
สี่หมื่นห้าได้ไหมพี่เดชชัย อะไรที่ไม่เคยเห็นก็ได้เห็นครับวันนี้คุ้มห้าเน็ตพี่พัดมงคลบอกว่าสี่หมื่นห้าขอครับมงคลจิ๋ว พระกู้ถ้าสวยแพงเลย
โหแล้วบ้านกลางที่มีหน้ามีตาแบบนี้อะ นี่
สองนาทีลงครับห้าหมื่นหมดนะตักพี่พรปวเรศ
โหองค์นี้ ผมบอกเลยนะคุณแบนบ้านกลางผมอยากได้คอมเมนต์เลย
แสนแน่จักรพรรดิพระคุณแผน
ไม่มีราคากลางผมบอกเลยว่าไม่มีราคากลาง
พระกุสวยๆหายากพี่สุปกรณ์บุญเที่ยง ทองหนามากของดีหายากน้อยมากที่เห็นแบบนี้ครับ
โอ้องค์นี้แล้วสวยมากนะ